สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2025 ค่ะ วันนี้เราอาจจะขอฉีกแนวจากเรื่องบล็อกเชนโดยตรง มาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นสักหน่อย เพราะว่ามี 3 ข่าวใหญ่ ที่ดูเหมือนจะแยกกัน แต่พอเอามาต่อจิ๊กซอว์กันแล้วเนี่ย โห มันคือภาพอนาคตของโลกเทคโนโลยีเลย
ใช่เลยครับ 3 เรื่องนี้คือเรื่องเดียวกันเลย ทั้งแผน AI ของประธานาธิบดีทรัมป์ ความสัมพันธ์กับอีลอน มัสก์ และก็ผลประกอบการของ NVIDIA
ใช่ค่ะ มันคือการผนึกกำลังของอำนาจรัฐ เอกชน แล้วก็ตลาดทุนที่พุ่งเป้าไปที่เรื่อง AI เรื่องเดียวเลย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าแต่ละส่วนมันคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้
งั้นเริ่มที่ฝั่งรัฐบาลก่อนเลยนะคะ กับโครงการที่ชื่อ Genesis Mission ได้ยินว่าเขาเอาไปเทียบกับโครงการแมนฮัตตันที่สร้างระเบิดนิวเคลียร์เลย มันยิ่งใหญ่เบอร์นั้นเลยเหรอคะ
การเปรียบเทียบนี่ไม่เกินจริงเลยครับ เพราะเป้าหมายของ Genesis Mission คือการระดมทุกอย่างในชาติเลย ทั้งห้องแลบรัฐ ทั้งบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่
อืม
เพื่อเป้าหมายเดียว คือทำให้สหรัฐเป็นผู้นำด้าน AI แบบทิ้งห่างคู่แข่งไปเลย แต่มันมีประเด็นที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ครับ คือการตั้งหน่วยงานพิเศษที่ชื่อว่า Artificial Intelligence Litigation Special Task Force
เดี๋ยวนะคะ หน่วยงานพิเศษด้านการฟ้องร้องเรื่อง AI ฟังดูแปลกๆนะคะ คือมันยังไงคะเนี่ย
ก็คือการให้อำนาจกระทรวงยุติธรรม หรือ DOJ สามารถฟ้องร้องรัฐท้องถิ่นที่ออกกฎหมายมาขวางนโยบาย AI ของรัฐบาลกลางได้เลย
โห
ใช่ครับ พูดได้ง่ายคือเรื่อง AI นี่ถูกยกเป็นวาระความมั่นคงแห่งชาติไปแล้ว รัฐบาลกลางพร้อมจะเคลียร์ทุกอุปสรรคเลย
อือหือ นี่มันเหมือนประกาศสงครามย่อมๆกับรัฐที่ไม่เห็นด้วยเลยนะ พอรัฐบาลกลางสร้างถนนไฮเวย์ให้ AI ขนาดนี้ ก็ต้องมีคนสร้างรถมาวิ่ง แล้วดูเหมือนเขาจะมีคนขับคนโปรดแล้วด้วย ซึ่งก็นำมาถึงโมเมนต์น่าสนใจระหว่างทรัมป์กับอีลอน มัสก์ที่ซาอุดีอาระเบียใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ภาพที่ทรัมป์ชี้ไปที่มัสก์แล้วพูดติดตลกว่า อีลอน คุณโชคดีนะที่ผมอยู่ข้างคุณ มันเป็นมากกว่ามุกตลกนะครับ
ค่ะ
นี่คือการแสดงทางการเมืองให้ทั้งโลกเห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆ การจับมือของสองคนนี้มันคือการรวมตัวของอำนาจการเมืองสูงสุด กับอำนาจทางเทคโนโลยีที่กุมอนาคตไว้ทั้งหมดเลย
ทั้ง AI รถยนต์ไฟฟ้าอวกาศ
ใช่ครับ นี่คือการส่งสัญญาณไปถึงคู่แข่งอย่างจีนเลยว่า อุตสาหกรรมกับรัฐบาลอเมริกาเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วในศึกนี้
เหมือนสร้างทีม Avengers ทางเทคโนโลยีเลยนะคะเนี่ย แล้วภาพแบบนี้มันส่งผลต่อตลาดยังไงบ้างคะ
มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงทางเศรษฐกิจขึ้นมาครับ พอรัฐบาลกับผู้เล่นเบอร์หนึ่งจับมือกัน เงินทุนกับคนเก่งๆ ก็จะไหลไปรวมกันที่นั่น
อ๋อ
มันก็เลยเร่ง speed การพัฒนาให้เร็วยิ่งกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลย
เข้าใจแล้วค่ะ มีนโยบายรัฐ มีผู้เล่นคนสำคัญ แล้วเงินล่ะคะ ตลาดเชื่อเรื่องนี้แค่ไหน ซึ่งผลประกอบการล่าสุดของ NVIDIA ก็ให้คำตอบที่
ชัดเจนที่สุดเลยครับ NVIDIA เพิ่งประกาศรายได้ไตรมาส 3 ที่ 57,000 ล้านดอลลาร์
57,000 ล้านดอลลาร์ ในไตรมาสเดียวนะคะ นี่มันมากกว่า GDP ทั้งปีของบางประเทศอีกนะ ตัวเลขมันมหาศาลจริง
ใช่ครับ แล้วตัวเลขนี้ก็มาพร้อมกับคำพูดของ CEO Jensen Huang ที่ยืนยันว่ายังไม่เห็นฟองสบู่ AI ใด ๆ ทั้งสิ้น คือนี่ไม่ใช่แค่การพูดสร้างความมั่นใจนะ แต่มันสะท้อนว่าความต้องการชิป กับโครงสร้างพื้นฐาน AI มันเป็นของจริง
ๆ อืม
มันคือการลงทุนสร้างเสาหลักของยุคอุตสาหกรรมใหม่เลย ไม่ต่างกับการสร้างโรงไฟฟ้าในอดีตเลยครับ
โอเคค่ะ พอเราเอาทั้ง 3 เรื่องนี้มาต่อกันเป็นภาพเดี่ยว ทั้ง Genesis Mission ของรัฐบาล การจับมือของทรัมป์กับมัสก์แล้วก็เงินที่ไหลเข้า NVIDIA สรุปแล้วมันบอกอะไรเราคะ
มันบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เทรนด์เทคโนโลยีต่อไปแล้ว แต่มันคือเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบ
เครื่องจักร
ครับ ภาครัฐกำลังเคลียร์ทางให้ ภาคเอกชนคนสำคัญก็กำลังสร้างนวัตกรรมนำหน้า ส่วนภาคการเงินก็เทน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปแบบไม่อั้นเลย ทุกส่วนกำลังผลักดันเทรนด์ AI ให้พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดเลยครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็น่าทึ่งมากค่ะ สรุปประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือ ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมเปิดตัว Genesis Mission กระทรวงยุติธรรมอาจมีอำนาจฟ้องรัฐที่ขวางนโยบาย AI ความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับมัสก์ก็กำลังสร้างแกนอำนาจใหม่ทางเทคโนโลยี และสุดท้ายผลประกอบการของ NVIDIA ก็ยืนยันว่าเม็ดเงินมหาศาลยังไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้อยู่
ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับ เมื่อรัฐบาลกลางมีอำนาจเหนือรัฐท้องถิ่นในด้านนโยบายเทคโนโลยี อะไรคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่าง การเร่งนวัตกรรมเพื่อความมั่นคง กับการรวบอำนาจที่อาจจะมากเกินไป
น่าคิดมากเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ